สุดอึ้ง แปดเส้นทางทำให้หลุดพ้นจากกรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับ แปดเส้นทางทำให้หลุดพ้นจากกรรมมาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อยากหลุดพ้นจากกรรม ทำแปดเส้นทางดังต่อไปนี้ หลุดพ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องของกรรมที่หลายๆท่านเองนั้น อยากจะหนีไปให้ไกล หรืออยากจะหลุดพ้นจากกรรมที่กำลังพบเจอในขณะนี้ ซึ่งหลายๆท่านก็อยากจะรู้ว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากกรรมได้ง่ายๆ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าคนเราเมื่อมีความทุกข์สุดๆแล้ว เราก็จะคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีความสามารถที่จะรับมือกับความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นได้ และก็คิดว่ากรรมที่กำลังพบเจออยู่นี้คงไม่อาจจะชดใช้หรือหลุดพ้นไปได้เช่นเดียวกัน เหตุที่หลายๆคนคิดแบบนี้ก็เป็นเพราะบางคนนั้นเมื่อจิตใจอ่อนแอก็ไม่สามารถที่จะรับมือกับความทุกข์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนักได้ และบางคนเมื่อมีความทุกข์สุดๆแล้วก็มักจะหาทางออกด้วยการทำร้ายตัวเองหรือคิดฆ่าตัวตาย เพราะคิดว่าการฆ่าตัวตายนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพื่อจะได้หนีหรือให้หลุดพ้นไปจากกรรมที่ตัวเองกำลังพบเจออยู่ในตอนนี้ค่ะ ท่านว่าการฆ่าตัวตายนั้นมันไม่ใช่การหนีจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะว่าคนเรานั้นจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอุปมาว่า หากมีมหาสมุทรกว้างใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง และเหนือผิวน้ำมีห่วงเล็กๆที่ลอยฟ่องอยู่ และในแต่ละวินาที ห่วงนี้ก็จะถูกคลื่นลมตีให้ลอยเคว้งไปมาอยู่ตลอดเวลา ส่วนเบื้องล่างของผิวน้ำก็มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ทุกๆร้อยปี เต่าตาบอดตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง แล้วโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ และเอาหัวมาสวมให้เข้ากับห่วงเล็กๆนี้ อย่างพอเหมาะพอดีนั้น เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และการที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้นะคะ ก็ยากยิ่งกว่านี้เป็นล้านเท่า แต่ถึงยากอย่างไร เราเองในตอนนี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ฉะนั้นก็จงอย่าไปคิดฆ่าตัวตาย เพื่อที่จะหนีจากกรรมด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการสร้างวงจรแห่งความทุกข์ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น และยิ่งเป็นการสร้างความทุกข์ให้ยาวนานขึ้นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเผชิญหน้าต่อไป เพราะการที่เราจะหนีหรือให้หลุดพ้นจากกรรมไปได้อย่างถาวรนั้น ก็มีอยู่หนทางเดียวนั่นก็คือการปฏิบัติทางสายกลาง ที่มีอริยมรรคองค์แปดเป็นตัวนำทางค่ะ ซึ่งมรรคแปดนี้ก็คือข้อปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ และเส้นทางเพื่อก้าวเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ทั้งแปดประการก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ เส้นทางที่หนึ่ง ความเห็นชอบ หรือสัมมาทิฏฐิค่ะ ความเห็นที่ถูกต้องนี้ เปรียบเสมือนกับเข็มทิศนำทาง เพราะการที่เราเดินทางให้ถูกต้องได้นั้น เราก็ต้องมีเข็มทิศคอยชี้ทางให้ และความเห็นชอบนี้ก็คือการมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนด้วยเช่นกัน เมื่อมีสมหวังก็ย่อมมีผิดหวัง เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็ย่อมจะมีความทุกข์ และไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เราก็จะต้องมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เสมอ เราจะต้องมองให้เห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ แม้แต่พระพุทธเจ้าที่ท่านมีบุญวาสนามากที่สุด ท่านเองก็ยังกำพร้าพระมารดาตั้งแต่ประสูติได้เพียงเจ็ดวัน ดังนั้นภาวะที่ไม่สมบูรณ์ของชีวิตคนเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ภาวะที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นกับเราทุกคนค่ะ ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องเสียใจ ที่เกิดมาไม่สมบูรณ์แบบ ขอเพียงแค่เรามองให้เห็นความจริงในข้อนี้ เราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้อย่างแท้จริงค่ะ เส้นทางที่สอง ดำริชอบ หรือสัมมาสังกัปปะ ซึ่งดำริชอบ หรือความคิดที่ถูกต้องนี้ ก็คือการคิดดีนั่นเอง อันหมายถึงการรู้จักคิดตริตรอง แต่สิ่งที่เป็นกุศล อันได้แก่การคิดที่จะเสียสละความสุขของตนเอง เพื่อคนอื่น หรือปรารถนาให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ หรือรู้สึกยินดี เมื่อคนอื่นมีความสุข และรู้จักปล่อยวาง ด้วยใจที่เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หรือรู้จักคิดที่จะให้อภัยคนอื่นได้ตลอดเวลา โดยไม่โกรธเคือง ไม่ขัดเคือง หรือมุ่งทำร้ายใคร เพราะไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนคนอื่น ซึ่งหากเราคิดได้แบบนี้ ก็จะช่วยทำให้จิตใจของเรานั้นสบาย และปลอดโปร่ง และยิ่งถ้าเรารู้จักคิดที่จะหาทางออกจากความอยากต่างๆ คือมีความนึกคิดที่จะละออกจากกาม และพยายามอายกิเลสตัณหาของตนเองให้หมดสิ้นไป ก็เป็นความคิดที่ถูกต้องและดีมาก เส้นทางที่สาม เจรจาชอบ หรือสัมมาวาจา ซึ่งวาจาที่ถูกต้องนี้ก็ประกอบไปด้วย การไม่พูดเท็จ หรือโกหกหลอกลวงใคร ไม่พูดส่อเสียด เพื่อให้คนอื่นเกิดความโกรธ หรือขัดเคืองใจ หรือไม่พูดหยาบคาย เพื่อทำลายความรู้สึกของคนอื่น และไม่พูดเพ้อเจ้อ จนทำให้คนอื่นต้องเสียเวลาฟัง โดยที่ไร้ประโยชน์ ไม่ได้อะไร เป็นเรื่องเป็นราว เป็นต้นค่ะ เส้นทางที่สี่ การกระทำชอบ หรือสัมมากัมมันตะ ซึ่งการปฏิบัติที่ถูกต้องนี้ ก็ได้แก่ การลงมือกระทำ เพื่อละเว้นในการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะสัตว์โลกทุกชีวิตต่างก็รักชีวิตของตนเอง ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากชีวิตเราเช่นกัน หรือไม่ลักเอาทรัพย์สินของคนอื่น เพราะเราทุกคนนั้นต่างก็หวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ในสิ่งที่ตนเองหามาได้ และไม่ประพฤติผิดในกาม เพราะรู้ว่าคนทุกคนนั้นต่างก็รักและหวงแหนในคู่ครองของตนเองเป็นต้นค่ะ เส้นทางที่ห้า การเลี้ยงชีพชอบ หรือสัมมาอาชีวะ ซึ่งการหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้องนี้ ก็คือการงดเว้นจากการหาเลี้ยงชีพ โดยการเบียดเบียนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือทางใจ ที่เรียกกันว่าเป็นพวกมิจฉาชีพนั่นเอง ดังนั้นเราควรจะประกอบอาชีพที่สุจริต ที่มุ่งเอื้อประโยชน์ให้แก่คนอื่นเป็นหลัก และตัวเราเองก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ลำบาก จากอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันค่ะ เส้นทางที่หก พยายามชอบ หรือสัมมาวายามะ ซึ่งความเพียรที่ถูกต้อง หรือความพยายามชอบนี้ ก็หมายถึงความพยายามระมัดระวังในจิตของเราเอง เพื่อไม่ให้เกิด และพยายามจะทำให้เกิด ในสิ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพียรระวังหรือเพียรปิดกั้น และยับยั้งบาป อกุศลธรรม หรือความชั่วต่างๆ ที่ยังไม่เกิด อย่าให้มันเกิดขึ้น สอง เปลี่ยนละ หรือเปลี่ยนกำจัดในบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ให้มันขยายตัวออกไปอีก สาม เพียรเจริญ หรือเพียรก่อให้เกิดในการทำกุศลธรรม หรือคุณงามความดีต่างๆ ที่ยังไม่เกิด ทำให้มันเกิด ให้มันดีขึ้น และ สี่ เพียรรักษากุศลธรรม และคุณงามความดีต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งมั่น และให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เส้นทางที่เจ็ด การระลึกชอบ หรือสัมผัสสติ ซึ่งการมีสติที่ถูกต้องนี้ สติก็คือความรู้สึกตัวนั้นเอง คือการรู้สึกตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในทุกขณะจิต โดยไม่เป็นคนเพ้อเจ้อ เพราะการไม่เพ้อเจ้อนั้นจะทำให้เรารู้ตัวอยู่ตลอด และจะทำให้เราหลีกเลี่ยงได้ จากการกระทำชั่วต่างๆ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สรุปแล้วก็คือ ทำให้เราระลึกได้ เมื่อรู้สึกสบายหรือไม่สบาย ก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ยึดติดกับความไม่สบายเหล่านั้น หรือเมื่อเรารู้สึกมีความสุข มีความทุกข์ หรือเฉยๆ เราก็รับรู้ได้ และลึกได้เช่นเดียวกัน และเมื่อมีอารมณ์อะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในจิตใจของเรา เราก็รับรู้อารมณ์นั้นแล้ว ก็เพียงแค่รู้ และก็ปล่อยวางค่ะ เส้นทางที่แปด การตั้งจิตมั่นชอบ หรือสัมมาสมาธิ ซึ่งการมีสมาธิที่ถูกต้องนี้ ก็คือความตั้งใจมั่น โดยถูกทางที่เหนือกว่าสมาธิ เพียงเฉยๆ เพราะสมาธิกับสัมมาสมาธิจะมีความแตกต่างกัน นั่นก็คือสมาธิจะเป็นเพียงการเอาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งทำให้แน่วแน่อยู่ในอารมณ์นั้น อย่างเช่น ถ้าจิตเราจับที่เรื่องร้ายๆมาเป็นอารมณ์แน่วแน่ สมาธินั้นก็นับว่าเป็นสมาธิได้ แต่ไม่เป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์ ดังนั้นการมีจิตจดจ่ออยู่กับการมุ่งทำร้ายคนอื่นแบบนี้ ก็เรียกได้ว่ามีสมาธิ แต่ไม่ใช่สัมมาสมาธิค่ะ ส่วนคำว่าสัมมาสมาธินั้นหมายถึงการยึดในเรื่องที่ดีเพื่อมาเป็นอารมณ์แน่วแน่ อย่างเช่นในเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลว่าถ้าแบบนี้สมาธิจึงจะยังประโยชน์ให้เหล่านั้นสำเร็จได้ในทุกๆอย่างค่ะ ดังนั้นหนทางแห่งการดำรงชีวิตอย่างรู้แจ้งที่เรียกว่ามรรคแบบนี้จะทำให้เรานั้นมีสติและมีปัญญามากขึ้น จนสามารถกำจัดความไม่รู้หรืออวิชชาได้ในที่สุด ฉะนั้นมรรคแปดประการแห่งทางสายกลางนี้ เราควรจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อจะได้หลุดพ้นจากกรรมและความทุกข์ต่างๆ ส่วนตัวเราจะปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด ก็แล้วแต่ขีดความสามารถของแต่ละคน มรรคแปดประการนี้ก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวโยงกัน ซึ่งแต่ละองค์ก็จะช่วยส่งเสริมองค์อื่นๆด้วย และข้อปฏิบัติที่สรุปรวมจากอริยะมีมรรคแปดนี้ เพื่อเป็นวิธีการให้มนุษย์ ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราสามารถกระทำตามและเข้าใจได้อย่างง่ายๆ นั่นก็คือการสร้างบุญบารมี มีสามประการด้วยกันคือ ทาน ศีล และภาวนานั้นเองค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุทิตา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ